ก่อนครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่เขากำลังเก็บชานะครับโอ้ อย่างชำนาญ สุดยอดจริงแต่กี่โมงครับ8 โมง แล้วเก็บไปเสร็จกี่โมงครับหรือว่า4 โมงเย็น แดดร้อนอย่างนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับโอ้โห สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ RongThaoBang ออกเดินทางโดยไม่ได้แปลนนะครับ เป้าหมายเราก็คือไปที่เชียงรายเดี๋ยวดูครับว่า เราจะไปที่ไหนบ้าง คืนนี้เราไปพักที่เชียงรายแล้วพรุ่งนี้หาที่เที่ยวกันครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามบินดอนเมืองนะครับกำลังรอการเดินทางนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ RongThaoBang นะครับเช้านี้ผมอยู่ที่เชียงรายแล้วนะครับ เมื่อคืนก็นอนในตัวเมืองนะครับตอนนี้ทริปนี้เป็นทริปแรกของเช้านี้ที่ เราตั้งใจไว้ว่า จะเดินทางไปที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากตัวเมืองมาระยะทางไม่ไกลนะครับจากตัวเมืองมา30กว่ากิโลใช้เวลา43นาทีนะฮะตอนนี้จาก Navigator เส้นทางของเส้นที่จะไป ไร่ฉุยฟงนะครับจากตัวเมืองเชียงรายไปทางไร่ครับเส้นทางเขาดีมากเลยทุกคนเห็นไหมครับเป็นถนนใหญ่เลยครับเป็นถนนสายหลักของเขา ครับเดี๋ยวเราไปกันครับ ใกล้แล้วครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 7.4 กิโลนะครับเหลือเวลาอยู่ประมาณ11นาทีจะถึงไร่ชาฉุยฟงนะครับนี่ครับถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลข1นะครับถนนสายหลักคือถนนพหลโยธินสายเส้นนี้ที่จะไปไร่ชาฉุยฟงเนี่ยมันเป็นสายที่จะไปแม่สายมันเป็นเส้นเดียวกันเลยทุกคนถนนเขาดีมากเลย ครับเหลืออีก400เมตรนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ครับมีป้ายไร่ชาฉุยฟง
เลี้ยวซ้าย
หน้าปากทางนะครับเข้าทางไร่ชามีป้ายบอกชัดเจนครับทุกคน เส้นทางทางเข้าเขานะครับ ประมาณ5 กิโลนะครับเข้าไปก็เป็นเส้นทางสวนแต่ถนนดีเลยครับ เป็นเหมือนคล้ายผ่านหมู่บ้านนะครับป้ายเลี้ยวซ้ายไร่ชาฉุยฟง
ตรงต่อไป
ของแม่เปิ่น ทุกคนครับ เข้ามาแล้วครับ นี่ครับมุมมหาชนนะครับทุกคนเห็นไหมครับ ฉุยฟงภาษาอังกฤษ ตอนนี้เราเข้ามาในพื้นที่ของไร่ชาฉุยฟงนะครับนี่ครับทางเข้า สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ร้านคาเฟ่นะครับ ร้านอาหารเขาของไร่ชาฉุยฟงทุกคน ทุกคนครับผมถึงแล้วครับ ไร่ชาฉุยฟงนะครับ ทางเข้าคาเฟ่นะครับ เมนูเขา สุดๆจริงๆ ตอนนี้เข้ามาที่สั่งนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมากทุกคน ที่รับของเขาครับ ที่ชิมชานะครับ นี่ชิมฟรีใช่ไหมครับ
นี่จะเป็นตัวแรกนะคะชาผงก้านอ่อน
อ๋อ
ที่รสชาติอ่อน
ที่ขายดีอันไหนครับ
อันนี้จะเป็นก้านอ่อนกับมือ จะหอมกลิ่นดอกไม้นะคะรสชาติเข้มข้น
อ๋อครับหมื่นลี้ครับหมื่นลี้ อันนี้เป็นช็อปนะครับ ที่ขายของฝากนะครับ พวกใบชาพวกอะไรมี ครบเลยทุกคน มีที่ ชิมชานะครับเมื่อกี้ผมไปชิมชามาแล้ว ของฝากของที่ระลึกนะครับ ไร่ชาฉุยฟง หลังจากเข้าไปในที่จุด ชิมชานะครับ เขาจะมี ให้ชิมชาฟรี เราก็ มา เดินที่ร้านอาหารครับนะครับ นี่คือมุมที่ มองออกไป ด้านนอก สวยครับมุมนี้ ไร่ชาฉุยฟงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงละ มานั่งทานอาหารของเขา แล้วก็เบเกอรี่ที่ติดใจก็คือตัวนี้ครับ เลมอนชีสเค้กเขาจะมีเหมือน น้ำผึ้งนะฮะ กินอร่อยมากทุกคน และเมนูของเขานะ ทุกเมนูไม่ว่าคาวหวานนะครับ ยกเว้นน้ำนะครับ เขาจะมีใบชาเงี้ยฮะทุกคน แปะมาทุกเมนูเลยของเขาครับ เมนูอาหารคาวเขานะครับ ข้าวผัดไส้อั่วนะครับ ที่ไร่ชาฉุยฟงน่าทานครับ ชาไทยไข่มุกนะครับ ทุกคนครับ เรามาทันนะครับ เขามีการเก็บชานะครับ เก็บยอดชากันอยู่ เดี๋ยวเราลงไปดูครับทุกคน
อีแม่ จะได้ไปออก
ทุกคนครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่เขากำลังเก็บชานะครับ โอ้ อย่างชำนาญ สุดยอดจริง นี่เก็บตั้งแต่กี่โมงครับ8 โมง แล้วเก็บไปเสร็จกี่โมงครับ หรือว่า
4 โมงเย็นค่ะ
4 โมงเย็น ก็แดดร้อนอย่างนี้ก็เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับโอ้โห
เดี๋ยวก็ช่าง
วันหนึ่งนี้ได้
แล้วแต่ความเร็วนะคะ
เก็บเป็นกิโล อันนี้คือรับจ้างเก็บใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไปชั่งกิโลขาย ที่นี้มีพื้นที่กี่ไร่อะครับ ทั้งหมด
30-40 ไร่อะค่ะ
โอ้ ทุกคนครับเขากำลังเก็บไร่ชาเขาบอกว่าเก็บไปจนถึง4 โมงเย็นครับ เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็ชั่งกิโลขายนะครับ นี่เข้ามารับจ้างเก็บเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ ทุกคนตั้งหน้าตั้งตาเก็บแล้วชำนาญมากเลยครับทุกคน นี่ครับกำลังเก็บชาครับ อย่างชำนาญเลยครับ ปั๊บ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  เก็บส่วนยอดนะครับ ทุกคน ที่เขาเก็บกันโอ้โหปั๊บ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 เร็วมากครับ เก็บกันเป็นแถวนะครับ เดินกันมา เพราะว่าจุดเด่นของไร่ชาฉุยฟงนี่ก็คือการปลูกต้นชาตามแนวเขานะครับ เรียงกันไป แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานคือเก็บยอดชากันนะครับ ใช้ความชำนาญมากเลยครับ เร็วมากปั๊บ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  วันนี้นะครับ RongThaoBang นะครับ เรามาถึงไร่ชาฉุยฟงอำเภอแม่จันนะครับ จังหวัดเชียงราย สวยมากครับ พื้นที่เขาเป็นที่ท่องเที่ยวเด่นๆ นอกจากวัดล่องขุนนะครับ แล้วก็บ้านดำของเชียงราย ก็ไร่ชาฉุยฟงเป็นอีกจุดหนึ่ง
หรือไม่ก็45 วันครั้งถ้าช่วงฤดูหนาวแบบเนี้ย2 เดือนครั้งหนึ่งจะได้เก็บค่ะ
ฮะ หมายถึงฤดูหนาวชาไม่ออกยอด
ใช่ค่ะจะออกช้ากว่า
อ๋อ ออกช้า อ๋อ เหมือนต้นไม้มันจำศีลอะเนาะ เหมือนมาในนี้
ค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ฝนนี่เดือนละครั้งค่ะ
โอ้
ได้เก็บเดือนละครั้ง
มันเดือนละครั้ง
ค่ะ
ครั้งหนึ่ง300 400
ก็แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
งาน
อืม อืม
ขอไปดู
รวบรวมใบชานะครับ เอาไปชั่งครับทุกคนครับ กิโลละ12 บาทนะครับ ค่าแรง
โอ้โห อาทิตย์นี้ยังสอนหนู
ไปแล้วครับ ไปชั่งครับทุกคน กิโล12 บาทนะครับ ทุกคนครับนี่คือมุมมองกว้างนะครับ ของไร่ชาฉุยฟงนะครับ เขาบอกเนื้อที่ของเขาเนี่ย500 กว่าไร่ แต่เขามีหลายเฟสนะครับ คือพื้นที่ที่เขารับนักท่องเที่ยวเนี่ย มีอยู่3 จุด ตอนนี้ข้างในสุด2 จุดเนี่ยเปิดนะครับ จุดแรกที่ขึ้นมายังปิดอยู่นะครับ ชาปลูกตามแนวภูเขานะครับ เรียงเป็นสีเขียวสวยเลยครับ ตัดกับท้องฟ้า มุมนี้เป็นมุมมหาชนได้เลยนะครับ ไร่ชาฉุยฟงนะครับอยู่กับจังหวัดเชียงรายนะครับมา 40 กว่าปีนะครับ พื้นที่ของเขานะครับ ตรงเนี้ยอยู่ประมาณ 500 กว่าไร่ แต่ที่เขาทำอยู่จริงๆมัน 4-50 ไร่ แต่ที่เราเห็นนะครับ จุดเด่นของเขาก็คือต้นชาที่เขาปลูกเรียงตามแนวภูเขานะครับ เป็นแปลงแปลงแปลงทุกคนจะเห็นข้างหน้าเห็นไหมครับ สวยมากนี่คือจุดเด่นของเขาเลย ซึ่งมองมันเขียวสวยแล้วก็เป็นทิวเลยครับ ทุกคนครับช่วงนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเริ่มเยอะนะครับ แล้วก็เป็นต้นฤดูหนาวของเชียงรายนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นๆนี่ช่วงนี้เที่ยงนะครับ อากาศก็ออกเย็นๆ วันนี้ทริปของไร่ชาฉุยฟงนะครับ RongThaoBang ขอบคุณนะครับที่ติดตามเราอย่าลืมนะครับทุกคนนะครับพอมีเวลานะครับ หาความสุขให้กับตัวเองออกมาเดินทางท่องเที่ยว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวัน RongThaoBang ครับ สวัสดีครับ